สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ หอมกลิ่นฮวงข้าว <laughs> คิดฮอดบ้านบ่พี่น้อง ฮวงข้าวเด้ พู้นกำลังออกดอก กำลังนั่นนะพี่น้องนะ กำลังเป็นหมากอยู่ สุดยอด <laughs> ภูมิปัญญาสมุนไพรมาให้พี่น้องไปเฮ็ดไปรักษาโตเจ้าของนะพี่น้องนะ อันนี้ดีอีหลีนะครับ แบบบ่ต้องไปหาเขา แบบบ่ต้องเสียเงิน เสียอยู่ <laughs> ประมาณ 40-50 เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มันคุ้มอีหลีสำหรับผู้ที่มีอาการต่อไปนี้ เดี๋ยวอีสานบ่เจ้าสิพาไป ด้านหลังกะพลูพี่น้องนะ ใบพลูเคี้ยวหมากบ้านเฮาธรรมดานี่แหละนะครับ นี่ ใบพลู เฮ็ดตามหายได้นะพี่น้องนะ อาการเดี๋ยวอีสานบ่เจ้าสิบอกแต่ละขั้นตอนนะ ว่าสูตรนี่ดีอีหลีนะ ขอให้เฮ็ดตามเท่านั้นเอง เฮาเก็บเอาก่อน เอาจัก 40-50 ใบนะพี่น้องนะ เอาจัก 40-50 ใบ ใบแก่ๆ แน่นะ เนี่ย ใบตามที่เพิ่นเคี้ยวหมากนั่นแหละนะครับ นี่ ลักพลูเพิ่นมาได้แล้ว <laughs> บ้านข้างในอะ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ <laughs> จอบเอาเลย <laughs> ขอเพิ่นอยู่พี่น้อง ขอเพิ่น อีสานบ่เจ้าเอาไปเฮ็ดหยัง ฟัง เบิ่ง ให้จบคลิปพร้อมเพื่อสิเข้าใจ ปวดหลัง ปวดเอว ปวดนำสะโพก ปวดกระดูกทับเส้น ตั้งแต่ก้นกบขึ้นมาฮอดยอนต่ออีหยังเนี่ยนะ อันนี้ควรเบิ่งดีๆ นะพี่น้อง เพราะว่าอาการนี่ ถ้าคนเป็นแล้วมันสิ โอ้โห <laughs> ทรมาน แบบหายแบบบ่ต้องไปพงไปผ่า บ่ต้องไปปรึกษาผู้ใดทั้งสิ้นนะ ไอ้สูตรนี่ ภูมิปัญญาบ้านเฮาหายอีหลีนะครับ ปวดนำไหล่ ปวดนำก้านคอ งอนต่อ หรือว่าปวดนำกระดูกสันหลังนะพี่น้อง นี่แหละ เอาสูตรนี่ไปใช้ หาย บ่ต้องไปปรึกษาผู้ใด เฮ็ดเอง ทำเอง หายได้แน่นอน สิเอาใบพลูมาตำนะพี่น้องนะ ตำใบพลูให้ละเอียดเลยนะครับ เบิ่งดีๆ เบิ่งตามคลิปนะครับ 50-60 ใบนะพี่น้อง ใส่ครกลงไปเลย ล้างครกดีๆ ก่อนเด้อ จั่งตำ อันนี้ห้ามปั่นนะพี่น้อง ห้ามปั่น ใช้ตำอย่างเดียวนะครับ ตำละเอียดจังซี่นะพี่น้อง อันนี้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ขวดใส่ถ้วย ขวดเอาโลด <laughs> นี่นะครับ เขาก็เทใส่ถ้วยเลย ตามด้วยเหล้าขาวนะพี่น้อง เหล้าขาวประมาณ 1 เป๊กนะพี่น้องนะ พอให้มันเป็นแฉะๆ หรือว่าใส่เหล้าขาวประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะพี่น้องนะ เขาก็สิเฮ็ดให้มันเป็น พอให้มันเป็นแฉะๆ นะครับ มาเบิ่งวิธีใช้นะพี่น้อง ถ้าพี่น้องปวดตรงเอว เขาก็เอาจังซี่ไปโปะเลยนะครับ จังซี่ไปโปะ โปะไว้ประมาณจักเคิ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงถึงครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงนะครับ โปะไว้จั่งซั้นเลยนะครับ บ่ว่าสิปวดหม่องใด ปวดคอก็พอกไว้คอ ปวดไหล่ก็พอกไว้ไหล่ ปวดกระดูกสันหลัง ปวดเอว ปวดขา ปวดเข่าอิหยังก็ไปพอกไว้นั่นประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ มื้อหนึ่งทำสองครั้งเช้าเย็นนะครับ ขอให้เฮ็ดสองครั้งต่อมื้อนะครับ นี่หายอีหลี บ่ต้องไปผ่าเลย ผ่าแหะแสนพุ้นแหละ ค่าผ่า <laughs> อันนั้นเฮาบ่ต้องไป เฮามองข้าม แต่เฮามาหาสมุนไพรนี่ หายอีหลีนะพี่น้องนะ บ่เชื่อลองได้ ลงทุนบ่หลาย ประมาณ 50-60 บาท ส่วนที่เหลือนี่นะพี่น้อง เฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็เก็บมาไว้ ไปแช่ตู้เย็นไว้อีกคือเก่า แล้วก็เอาเวลาสิใช้อีกต่อไป เฮาก็เอาเหล้ามาเติมอีกนิดนึงเท่านั้นเองนะครับ ใช้ต่อกันได้นะครับ ดีกว่าไปเสียตังค์ ดีกว่าไปผ่า แม่นบ่ล่ะ <laughs> นี่สมุนไพรบ้านเฮา มันดีจั่งซี้แหละ เรื่องสมุนไพรประหยัดได้เป็นแสนนะ ขอให้รู้จักหาเท่านั้นเอง ขอให้รู้จักวิธีเฮ็ดวิธีทำเท่านั้นเองนะครับ ภูมิปัญญาบ้านเฮา มันมีทุกโรค อีสานบ่เจ้าเอามาให้แล้ว ลองเบิ่งนะพี่น้อง ต้องลอง บ่ลองบ่รู้นะครับ สำหรับคนที่เป็นอาการที่กล่าวมานะครับ อันนี้รับรองว่าหายนะครับ อีหลีนะครับ ภูมิปัญญา ผู้ใดเป็นอยู่หรือว่ารู้จักผู้ใดเป็นก็ไปแนะไปนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่เสียหายดอก อันนี้บ่มีผลกระทบกับร่างกายหยังของเฮาเลยนะครับ มีแต่ประโยชน์ทั้งนั้น เพียงแต่เสียแค่ 40 50 บาท 60 บาท เฮ็ดเบิ่ง สวัสดีครับ